สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mister Storm Channel นะคะ เรากลับมาพบกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคำทำนายทั่วไปได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เดือนเมษายนเดือนร้อนๆแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะพบเจอสิ่งใดบ้างนะคะ อย่างแรกต้อง ขอ เอ่อแสดงความคิดเห็นในเรื่องของแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนาะ เอ่อ ก็มีหลายคนนะคะที่ตกใจตกใจกันทั้งประเทศเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยนะคะ แล้วก็เซฟตัวเองไว้ด้วยคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ใครที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็ขอให้ ผ่านพ้นไปได้นะคะ มีการที่จะซ่อมแซมบ้านนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองให้ผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ ค่ะ ยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ เป็นคนติดตามแล้วก็คนที่เข้ามาฟังใหม่ๆ ยังไงก็ ทางช่องทางนี้ให้กำลังใจกับทุกๆท่าน และขอให้ทุกคนนะคะ มีกำลังใจที่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเพื่อ อืมผ่อนคลายแล้วกันเนาะว่าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้จะพบเจอสิ่งใดบ้าง ในเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับการงาน แสดงว่าตัวคุณนะคะ ในเรื่องของงานนี้คุณคิด แทบจะคิดตลอดเวลาเลย อยากจะทำงานที่ ถือไว้หรือมีภาระหน้าที่อะไรเกี่ยวกับงานนะคะ คุณจะต้องจัดการนะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณกำลังรวบไม้อยู่ ชายคนนี้กำลังรวบไม้รวบงานทุกอย่างที่มีทุกอย่างเลย เพื่อที่จะจัดการมันคนเดียวนะคะ งานนะคะมีค่อนข้างหลายอย่าง แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ที่จะคิด ในหลายๆแง่มุมนะคะ ทางด้านความเสี่ยง ทางด้านเรื่องของ สิ่งที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายไหม อ่า แผนการต่างๆนะคะ คุณก็จะต้องคิดหนักเลยนะ แผนภาพนี้นะคะ ถ้ามาดูไพ่ด้านข้างก็เป็นไพ่เกี่ยวกับดาบ เป็นเกี่ยวกับอุปสรรคที่คุณต้องเจอมาตลอด งานของคุณชาวมังกรเนี่ยมันไม่ใช่ราบรื่นนะคะ ฟ้าประทานมานะคะ มันมีบางช่วงที่คุณอาจจะต้อง พัก การออกแสดงความคิดเห็นหรือโต้แย้งนะคะ ภาพใบนี้คือการพักนะคะ แต่ไม่ได้พักยาวนะ พักสักช่วงหนึ่งเพื่อปรับ mindset ตัวเองนะคะ จะแนะนำอย่างนี้นะคะว่าในบางสถานการณ์ที่คุณได้มีการแนะนำ หรือออกความเขียนไป แต่ความแนะนำนั้นดูจะไม่มีมูลค่าไม่มี value สำหรับคนที่รับฟังนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนคุณก็ตาม หรือมีคนที่เขาเห็นต่างจากคุณค่อนข้างมากในจุดจุดนั้น ขอให้คุณนะคะ คิดอย่างนี้ค่ะ ปรับ mindset ของตัวเองว่าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ มันจะมีหลายอย่างหลายงานที่เราไม่สามารถ control ได้ ให้คุณถอยกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วนั่งคิดปรับ mindset ว่าคุณจะต้องอาจจะต้องปรับความคิดของตัวเอง หยุดที่จะนำเสนอก่อนเนาะ แล้วรอให้ทุกๆอย่างมันเกิดเห็นผลในสิ่งที่มีที่เห็นอยู่ข้างหน้าก่อนละกันนะคะ เราจะได้ลดการปะทะนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยจะเป็นภาพเกี่ยวกับดาบ ดาบนะคะ แล้วก็ภาพของการ อ่า เขาเรียกว่าหน่อยเนาะ เดิน เดิน เดินทาง ไปจากถ้วยที่เป็นความหวัง นะ แต่เดี๋ยวเราดูไพ่ตรงนี้ก่อน ตำแหน่งข้างล่างเกี่ยวกับงานตำแหน่งข้างล่างนี้เกี่ยวกับดาบ เป็นไพ่ที่เหมือนกับคุณโดน อ่า ตัวคุณเนี่ย เหมือนกับโดนอุปสรรคมากมายเลย เหมือนกับคนที่สิ้นชีพไปแล้วอะแต่ไพ่ใบนี้มันไม่ได้เป็นไพ่ของความตายความอะไรนะ เป็นไพ่ของความจบสิ้น ตายจากกับอุปสรรค มันจะมีจุดเคลียร์ เห็นไหมคะ ไพ่กำลังบอกว่าคุณทำงานหนักนะ ให้คุณพักในสิ่งที่ต้องโต้แย้งนะคะ แต่มันจะมีจุดเคลียร์ชีวิตออกมานะ จุดเคลียร์คืออะไร จุดเคลียร์ก็คือว่าสิ่งที่มันขมุกขมัวเดี๋ยวมันจะเปิดเผยขึ้น จะรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดแนะนำหรือพยายาม protection awareness ต่างๆเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าชาวมังกรนะเป็นอะไรที่แบบ จะเป็นคนระมัดระวัง และถ้าคุณมีประสบการณ์ที่ เก่งกาจแบบแข็งกล้าแบบ มีประสบการณ์ที่ชัวร์ฉันชัวร์แน่ๆ ที่ฉัน forecast เอาไว้ประมาณการไว้มันเป็นแบบนั้นอ่ะ จากเหตุและผลและประสบการณ์ของคุณอ่ะ คุณลองมาดูว่าสิ่งที่คนข้างข้างรอบข้างตัวคุณไม่มีความเชื่อในตัวคุณแล้วมองข้ามคุณไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเจออะไรบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ช่วงของการ จบสิ้นนะคะ จบสิ้นของปัญหา ตัวคุณเองนะ ในการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยมา เหมือนกับคุณจะคิดมากกว่าคนอื่น step หนึ่งนะคะทำให้คุณเกิดความเห็นภาพหรือว่าเห็นความแนวโน้มของการงานที่มันจะเกิดขึ้น แล้วคุณก็เป็นความรู้สึกนอยหลายครั้งมากจนอยากเดินหนีไป เมื่อคุณปรารถนาดีกับการแสดงความคิดเห็นหรือพยายามที่จะเข้าไปช่วย แต่คุณโดนปฏิเสธออกมา โดนมองข้ามไม่เห็น value ของตัวเอง คุณรู้สึกนอยเสียใจนะคะ ทั้งที่ คุณก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ จังหวะเดือนนี้มันจะเป็น moment ประมาณนี้ และยิ่งมาเจอไพ่ของ The High Priestess คือภาวะอารมณ์ที่แบบอยากจะทำอยากจะทุ่มเทหรือว่าอยากจะถอยห่าง ก็คือภาวะสองอารมณ์ คุณไม่ได้เป็นไบโพล่านะ แต่ว่าคุณกำลังรู้สึกว่าอยากจะช่วย งานธุรกิจนั้นให้ผ่านไป นะคะ แต่มันไม่สามารถ control บางจุดบางอย่างกับกลุ่มคนบางคนได้นะคะ สิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดคือ control ภาวะจิตใจของคุณแล้วพักก่อน ปรับ mindset มีนอยได้ค่ะ พักผ่อน ให้ทุกอย่างมันประจักษ์โดย situation ปัจจุบันนะคะ control จิตใจให้ดีให้ให้มีความเสถียรภาพกลับมานะคะ ให้ถอยออกมาก้าวหนึ่งปรับว่าอะไรที่เรา control ได้หรือ control ไม่ได้ ให้ทุกอย่างมันประจักษ์นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณรอดูผลสำเร็จของงานของคุณ สุดท้ายสิ่งที่คุณพูดมันจะประจักษ์กับ สิ่งที่หลายคนรอบรอบข้างเขาขัดแย้งอยู่นะคะไพ่ตรงโซนนี้นะ จะบอกก่อนว่าเกี่ยวกับเรื่องงานที่มีความว้าวุ่นจิตใจ แล้วก็ ให้กำลังพยายามบอกว่าให้คุณนิ่ง ลองเงียบไปดูซิผิดผิดเอ่อ ลักษณะของคุณเป็นคนจะแนะนำแล้วก็ awareness ถ้าคุณเงียบไปนะคะ มันจะมีอะไรรู้สึกว่า มันจะมีอะไรที่คนรอบข้างอาจจะแปลกใจไปนะคะ ค่ะตำแหน่งอุปสรรคนะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับการทำงานที่อาจจะต้องมีความสุขุมรอบคอบมากขึ้น ถ้าคุณอยากให้งานชิ้นนั้นๆมัน มัน มีความแบบ ราบรื่นนะคะ คุณต้องทำยังไงให้มันงานมันจะต้องดี บางครั้งเขาบอกเขายังเตือนกลับมาอีกไพ่เตือนว่า อะไรที่คุณปล่อยวางได้คุณปล่อยไปเลย มันไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณมังกรต้องแบกไหว ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบตามตำแหน่งนะคะ คุณสามคุณเห็นถึงคุณจะเห็นแต่คุณไม่มี power ในการจัดการ ดังนั้นชาวมังกรอาจจะต้องยอมที่จะถอยและเห็นสิ่งเหล่านั้นมันพังพินาศลงมาก่อนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เป็นตามสถานการณ์นั้นๆนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความเสียหายหรือไม่ก็ตามนั้น มันจะไม่ได้เกิดจากเรา เพราะว่าเราก็พยายามที่จะนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่เมื่อวันนี้มันไม่มีใครเห็น value หรือคุณค่าชาวมังกรนะคะ ให้คุณเงียบแล้วหลีกทางให้เขาก่อน ให้เขาทำกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้คุณก็เหมือนกับคนที่แบบ ทำงานไปแล้วเหมือนกับมีอุปสรรคล้อมรอบทำอะไรก็อาจจะไม่ถูกตาถูกใจนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ นิ่งๆเฉยๆก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายนะไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่แบบจะมีคนเห็นความสำคัญของคุณมาที่หลัง ภายหลังอะค่ะ ว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นมันใช่ละมันประจักษ์ละนะคะ ไพ่เนี่ยจะไม่ได้มีไพ่ตัวไหนที่โดดเด่นมากนะคะ ว่าคุณจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ แต่สิ่งอย่างน้อยสิ่งที่คุณทำเนี่ยถึงแม้สถานการณ์มันจะเลวร้ายไปแล้วอะแต่ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณพูดมันจริงนะคะ ตอนนี้คุณทำได้ในเดือนร้อนๆแบบนี้เลยนะ เดือนเมษายนคือ นิ่ง นะคะ เพราะทุกอย่างคุณได้แสดงความคิดเห็นไปหมดแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะประจักษ์เองนะคะ โดยตัวเนื้องานที่ มันเกิดขึ้นณตอนนั้นนะคะ ให้ทำงานแบบคนสุขุม นะคะ เราทำงานในสิ่งที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดนะคะ ในเดือนนี้เมษายนก็เรื่องการงานจะประมาณนี้นะคะ control ภาวะจิตใจให้ให้ดี แล้วก็พยายามปล่อยวางกับสิ่งที่คุณ control ไม่ได้นะคะ เรามาดูต่อกันเรื่องการเงินเลยนะ จะสังเกตว่าไพ่เหรียญจะมีอยู่แค่ไพ่เหรียญใบนี้ใบเดียวเนาะ นั่นคือว่าการเงินในเดือนนี้เอาจริงคุณมีรายจ่ายรอบด้านเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำตอนนี้คือพยายาม ค้นพบตัวเองให้ได้ในเรื่องของการงานที่คุณชอบทำเพื่อจะได้มี income ในสาย ในสาย การ การรับเงินมาจากทางโซเชียลหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ มันจะได้เป็นเงินตัวกระตุ้นในการที่คุณจะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในครอบครัว แต่ถามว่าเดือนต่อเดือนตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะช็อต เพราะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะแบบ control ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของคนรักนะคะ คนรักของคุณนะ มีปากเสียงบ้าง มีความนอยเกิดขึ้นบ้าง หากคุณมีคนรักที่คุณคิดว่าใช่แล้วนะ ตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องของการงานทำให้จิตใจคุณสวิง นะคะ เอาเรื่องงานมาปนในเรื่องที่บ้านหรืออะไรประมาณนี้ เรื่องครอบครัวเรื่องบุตรบริวารเนี้ย ให้คุณพยายามที่จะนิ่ง อย่าไปต่อล้อต่อเถียงเพื่อไม่ให้ปัญหาทุกอย่างมันบานปลายเนาะนะคะ เพื่อให้ครอบครัวของคุณมันไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าความที่เป็นครอบครัวคือสิ่งสำคัญสุดยอดที่สุดของชาวมังกร ต้องท่องตรงนี้เอาไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนโสด ตอนนี้คุณไม่ได้มีดวงแบบของการคบหาดูใจใครนะคะ เพราะว่าคุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าจิตใจของชาวมังกรยังไม่นิ่งเท่าไหร่ คุณไม่อยากจะเอาใครเข้ามาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะ maintenance ตัวเองอยู่ อยู่กับตัวเอง เยียวยาจิตใจตัวเองอยู่นะคะ พักเรื่องรักสักนิดเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ ค่ะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเนี่ยล่าสุดอาจจะเพิ่ง บาดเจ็บมา อาจจะไม่สบายมาหนัก ตอนนี้พักฟื้น บางคนก็พักฟื้นนะคะ ช่วงนี้อยู่ของช่วงของการดูแลสุขภาพร่างกายยังไม่ได้แบบหายดีนะ ยังมีแบบกลิ่นไอของความเจ็บป่วยของรอบที่แล้วอยู่เลยนะคะ การพักผ่อนที่ดี การดูแลสุขภาพสายตาหรือน้ำหนักตัวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี ให้ระวังเรื่องความหวาน การควบคุมน้ำหนัก ความเครียดนะคะ แล้วก็อย่าแบบไปไปใส่ใจทำให้เส้นเลือดหรือความดันมันขึ้นนะคะ อันนี้จะดีกว่านะคะ ให้ดูแลสุขภาพแล้วกันโดยรวมนะคะ ห้ามละเลยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันยังมีโรคหรือหรือการเจ็บป่วยครั้งล่าสุดเนี่ย มันยังไม่ได้มาหายดี คุณอาจจะรู้สึก เอ้ย อาการดีขึ้นแล้ว ฉันเหมือนเดิมแล้วนี่ ฉันใช้ชีวิตเหมือนเดิมนอนสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี้ย ไม่ได้นะ ต้องปรับละ ต้องดูแล เริ่มหันมามองแล้วตัวเองอายุเยอะขึ้นทุกๆวันเนี่ย ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย เราต้องดูแลสุขภาพก่อน การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่พูดคือความจริงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องโชคลาภ โชคลาภจากหน้าไพ่เอาจริงๆเดือนนี้มันไม่ได้มีปรากฏเนาะแต่ถ้าคุณจะแบบเอาเลขประจำตัวเกี่ยวกับกรมธรรม์นะคะความที่คุณไปพักโรงพยาบาลเนี้ยก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้นะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดของภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกร จำไว้นะคะว่าเดือนเมษายนเดือนนี้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของงานนะคะ นิ่งๆเข้าไว้จำไว้ว่าต้องนิ่งเข้าไว้นะคะแล้ว control จิตใจให้ได้อะไรที่เราคิดว่า เรา control ไม่ได้เนี่ย ปล่อยไว้ก่อน นะไม่ต้องทุกเรื่องผ่านเรา นะคะก็ให้มันให้มันปรากฏ ผลของของสิ่งนั้นๆก่อนนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องค่ะไม่ต้องใจร้อนนะคะใจเย็นๆร่มๆนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองแต่มันต้องใช้ระยะเวลานะคะในเดือนนี้ก็เป็นเดือนร้อนที่ชาวมังกรต้อง control ให้อยู่นะคะยังไงแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากคุณชอบคำทำนายแบบนี้ในเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ทางช่อง Mister Storm Channel จะแจ้งข่าวนิดนึงว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะเราจะมี การแบบ แชร์ความรู้ประสบการณ์ที่ทางแอดนะคะทางแอดมินนี้ก็คือมีความรู้ในเรื่องของประสบการณ์การวางแผนหรือการให้กำลังใจนะคะหรือสิ่งต่างๆที่เป็น ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะคะมาแชร์เดี๋ยวเอาไว้มาเล่าให้ฟังนะคะยังไงก็ ศาสตร์ในของการ ดูไพ่ยิปซีก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะคะก็ยังขอฝากเนื้อฝากตัวฝากกดติดตามฝากกดไลค์อยู่ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวช่องทางอื่นๆที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยก็ฝากท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ติดตามด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของงาน Excel ประสบการณ์การวางโครงการโปรเจกต์ ไอ ที นะคะบัญชีหรือว่าต่างๆนะคะยังไงแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากกดติดตามแชร์กันเยอะๆแล้วก็ ยังไงเราก็ติดตามกันยาวๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาพบกับคำทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกุมในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ